หวัดดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming อีกไม่ถึงอาทิตย์ตู้กาชาใหม่ก็จะมาถึงแล้วนะครับ หลายคนสนใจในตัว Wanderer อย่างมากนะ แต่ตัวละครที่ถูกมองข้ามอย่าง Healer นั้น เราก็พบว่าหลาย ID แทบไม่ได้ปั้นเลยนะ แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงคอนเซปต์ meta ต่อไปในเมืองน้ำนะครับ ตัว Healer นั้นอาจจะไม่ได้เป็นแค่เพื่อความสบายนะ หรือเพื่อแค่ช่วยให้ชีวิตรอดเท่านั้นนะครับ Genshin Impact ในเวอร์ชันแรกๆเนี่ย meta ก็จะเน้นแค่การเพิ่มพลังโจมตีนะครับ 3,000 4,000 นะเพราะว่า มันเป็นช่วงที่ผู้เล่นเริ่มต้นนะครับ ยังไม่เข้า late game นะ ต่อมาพอเริ่มเข้า late game ในเวอร์ชัน2 เนี่ย ก็เริ่มมีการใส่ไอเทม artifact แบบเป็นเซตนะครับ เริ่มมีการฟาร์ม flag แบบสุ่มหา critical กันนะ damage ก็จึงเน้นมาจากการที่มี critical สูงๆนะครับ เมื่อพอถึงเวอร์ชัน3 นะ คอนเทนต์ก็เริ่มยากขึ้นนะครับ ความแรงเพียงอย่างเดียวอาจจะไม่พอนะ เพราะต้องมีการ combo ที่ถูกต้องนะครับ ในการเร่ง damage ไปด้วยนะ เริ่มมีการพูดถึง combo rotation นะครับทำให้การฟื้นฟูพลังงานเนี่ยกลายมาเป็นค่าสถานะหลักนะครับ ในการวัดว่าตัวละครนั้นสามารถเข้าทีมได้หรือยังนะแต่การมาถึงของธาตุพืชนั้นมันก็เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งนะ เมื่อสายชำนาญธาตุนะครับสามารถทำ damage เทียบเท่ากับสาย cri ได้ทั้งที่ใส่ของ substat ไปถึง 10 นะครับแต่สามารถทำ damage เทียบเท่ากับสาย cri ที่มี substat ถึง 35 ได้นะ โอ้ มันก็เลยทำให้gameplay นั้นเปลี่ยนไปอย่างมากนะครับ และนี่ก็เป็นเสน่ห์ของ Genshin Impact นะที่ไม่มีอะไรที่ดีที่สุดในเกม เพราะคอนเทนต์นั้นจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ วิธีการเล่นวิธีการปั้นนะ มันจะมีวิธีการแบบใหม่มาเรื่อยๆนะครับ แม้จะเป็นตัวละครตัวเดิมเองก็ตามนะ มันจะมีอะไรที่แปลกใหม่เข้ามาเสมอนะครับ และวันนี้นะเราก็จะมาส่องเมืองน้ำนะครับว่า meta ต่อไป Genshin Impact นั้น เขาจะขายตัวอะไรนะ ตอนนี้นะครับเวอร์ชัน 4.0 ก็เข้าสู่เซิร์ฟทดสอบกันแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีข้อมูลนะครับหลายๆ อย่างเข้ามาละนะ เช่นข้อมูลของตัวละครนักเดินทางนะครับ ถ้าเราสังเกตดูเราจะพบว่านักเดินทางเนี่ยปกตินะครับเขาจะมี skill ที่คล้ายคลึงกับ skill ของอาคอนในแต่ละเมืองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลมดูดนะครับ วางตุ่มนะครับ เติมพลังงานนะครับ หรือว่าแปะพืชนะ และโดยนักเดินทางธาตุน้ำนั้นนะครับ จะมี skill ในการโจมตีและการ heal นะแบบเป็น heal gimmick นะครับ มี damage มีการ heal เกิดขึ้นนะ มันสะท้อนถึงเทพน้ำนะครับ จะต้องมีความสามารถประมาณแบบนี้นะอาจจะแบบมีการ heal นะครับ แล้วก็ช่วยทีมอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าการ heal มันจะมีประโยชน์อะไรนะ ในเมื่อเรามีโจงลี่อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าหากเราส่องความสามารถของตัวละครตัวใหม่ๆนะครับ หรือว่าไอเทม artifact หรือว่าอาวุธใหม่ๆ ที่กำลังจะมาในเวอร์ชัน4 ขึ้นไปนะทุกคนนะ มันจะสื่อไปในทางที่ต้องมีการแบบสังเวยเลือดนะครับ ลดเลือดแล้วแปลเปลี่ยนเป็น damage นะ หรือเมื่อถูก heal นะครับ แล้วจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ความสามารถ สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นตามปริมาณการรักษาอะไรแบบนี้นะหรือการได้รับสถานะ critical นะครับหรือว่า buff อะไรต่างๆนะครับเมื่อมีการ heal หรือการ ลดเลือดอย่างต่อเนื่องอะไรแบบนี้นะจะเห็นได้ว่ามีความพยายามในการผลักดันนะครับเกี่ยวกับตัว heal นะให้มีความสำคัญในทีมมากขึ้นนะครับตัว heal จะไม่เพียงแค่รักษาชีวิตเพื่อนร่วมทีมนะแต่จะมีผลถึง damage ของทีมอีกด้วยนะครับในอนาคตนะเมื่อเรามองอย่างนี้นะครับเราจะเห็นว่าตัว healer ในอนาคตน่าจะมีบทบาทค่อนข้างสำคัญนะครับในเมืองน้ำนะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าหากใครที่ยังมองข้ามตัว heal อยู่เนี่ยคุณอาจจะต้องปั้นขึ้นมานะคุณอาจจะต้องปั้นขึ้นมาบ้างแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ